สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราถึงสถานีสนามชัยแล้ว เย้
มึงก็พิมพ์บอกไปแล้วไงว่าใส่สีขาว
นี่เรามาเจอเพื่อนๆ
เช็ด
พบเจอคนไม่อ่านแชทกลุ่มหนึ่งอัตรา
เฮ้ยจริงปะเนี่ย บอกแล้วว่า
ไม่อ่านแชทกลุ่ม
กัน
เอ้ยสีเขียวมันก็สีขาวอยู่นี่ ขาว
บอกแล้วว่าใส่สีขาว
สวัสดีค่ะทุกคน
ทุกคนอ่านไลน์กลุ่มแต่คือกูอะใส่สีเขียวเฉยๆเว้ยกูไม่ได้ <laughs> อ่าน
ตอนนี้เราอยู่ที่ทางเข้ามิวเซียมสยาม ซึ่งแองจี้กำลังดูว่าใช่ที่ที่ถูกต้องหรือเปล่า
พิพิธภัณฑ์
ใช่ปะใช่ปะ
ใช่ปะ
วันนี้ทุกคนผมสีดำแล้วทุกคน
นี่ทุกคนผมสีดำมาโชว์ผมเร็วมาโชว์ผม
ทุกคนผมสีดำนะคะดู
อุ้ย
สรุปที่ไหนนะ
ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร เป็นที่แรกนะคะของแองจี้นั่นเอง เย้
ของพี่เชยพาได้ที่สองนะคะ
มึงกูลง vlog นะรู้เปล่า
อ้าว เที่ยวอ่ะที่เรียบร้อย
เรามีบัตรนักเรียน แต่ว่าปันปันไม่มีก็เลยเสียตังค์ไปแล้วนะคะ ค่าเข้า 30 บาท นี่นะคะทุกคนถ้าเกิดว่ามีบัตรนักเรียนก็จะเข้าฟรีด้วย
แต่ว่าเพื่อนลืมมาจ้า
ถ่ายอยู่ ค่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะไปหาเพื่อนนะคะมันเพื่อนๆเนี่ยไปแวะซื้อปาท่องโก๋แถววัดบวรกันค่ะ เพื่อนบอกว่าอร่อยมาก ก็จะไปลองชิมกันว่าอร่อยจริงหรือเปล่านะคะไปเลย
ขวานี่ชิ้นเดียวกันเลยอ่ะ อ๋อ
เฮ้ยพี่นี่ร้อนแน่เลย
มันใหญ่ไหมอ่ะ
เจ๊กูไม่กล้ากินเลยหน้าแย่อะ
ร้อนอ่ะ
จากค่ะอาจารย์สัญชัย Recommend by me Recommend by me
อันนี้คือคนแนะนำนะคะ อร่อยมาก
เรามากินเมื่อ2-3 1 ปีที่แล้ว2 ปีที่แล้วสักวันนะคะทุกคน
ทำไมเยอะมากทำไมไม่บอก
ตอนนี้นะคะทุกคนเราได้เดินทางมาถึงที่ที่3กันแล้ว
ของแอร์แล้ว
เรามีทั้งหมด5ที่นะวันนี้ อันนี้คือลานพลับพลา คือดอกดาวเรืองคุมโทนสุดไรสุดเว้ย คือแบบอยากใส่สีเหลืองมาถ่าย แต่ก็แบบ
แต่ว่าก็นะหยุดจับโจ้สีเหลืองกูได้เลย
ก็นะ อย่าจับเจ้าสีเหลือง นั่นแหละค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเสร็จแล้วเนี่ย เราจะไปกินข้าวก่อน แล้วค่อยไปอีก2ที่นะ เออวิชอบติ๊กแบบนั้น
เราไปอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วเราจะไปยังไงต่อ
เรา
ไปกินมน
กำลัง เดินไป อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ ก็คือจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือแถวนั้น แล้วก็
มนนมสด
มนนมสดเย่อันนี้คือสาขาแรกวะที่เนี่ย
ใช่
ใช่ไหมมันคือสาขาต้นฉบับ แล้วสองคนข้างหลังอะทำไมเดินช้าจัง
เร็วๆดิ
ไปเจอกันที่ก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วกันทุกคน
ถ้าภูเขาทองนี่ไปไง ไม่น่ากูใหญ่จังไอ้จี้ทำไมหัวมึงสูงจังทำไมกูเตี้ยจังวะไอ้เหี้ย
สวัสดีทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
เอ้ ย
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
เราต้องถ่ายให้
สวัสดีค่ะทุกคนดูเก่าเกิน
เรากำลังจะไป
ตอนนี้เรากินข้าวหมูแดงที่ร้านตรงนู่น
โอ้ยนะ
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวด้วย
เสร็จ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วอุ้ยตอนนี้กล้องสวยว่ะ
อุ้ยใช่ไหม
เสร็จแล้วนะคะตอนนี้เรากำลังจะ
เฮ้ยมึงย่อเท่ากับ ตัวเฉยๆแล้วกูแซดนะเนี่ย
ไปเดินทางไปที่วัดภูเขาทองค่ะ ตอนนี้เรากำลังยืนอยู่ที่ศาลาว่าการกทมใช่ไหมมันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นะคะเรากำลังจะเรียก เขาอ่านว่าอะไรนะมู
มู
มูมี่
มี่ <laughs> มูมี่
โมคิ
ไป วัด
ไม่
ภูเขาทองกันขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีทุกคน ถ่ายยังอ่ะ ตอนนี้กำลังรอรถ อยู่นะทุกคน ตอนนี้อยู่หน้าศาลาว่าการกทมกำลังรอรถอยู่ เพราะฉะนั้น เฮ้ยนี่เปล่านี่เปล่านี่5060นี่ไง
นี่ทุกคนรถมาแล้วรถมาแล้วรถมาแล้ว
ไม่เหมือนใคร
ค่ะทุกคนกำลังจะไปวัดภูเขาทองกันนะ
ช็อตแรกสวัสดีเลยช็อตชื่อนางสาวไม่ไป
ก็คือไปอุ้ยไปด้วยรถมูมีเหมือนเดิมเฮ้ยมันดีจริงๆนะทุกคนรถเนี้ย
อันนี้ช่องอะไร
ใช่ไหม mootang ค่ะ mootang คุณออะไรนะอสองอันนี้อสอง
อเอออสอง
คุณเป็นอสองไงปหนึ่ง
เออ
ปหนึ่ง
อหนึ่งอยู่นู่น
อหนึ่ง
อหนึ่งอสอง
อีอสองอยู่ทุกคลิปอะ
ยังไม่ได้ไปกินมนนมสดเลยอ่ะ
ทุกคนใครอยากติดตามเราแล้วก็ติดตามได้ที่ไม่มี
นั่นแหละ อ้าว
ไม่บอกหรอก
ไม่บอกหรอก
ว่าจะขึ้นซะหน่อย
แต่ว่ามันแปะชื่อไอจีกูไว้
ไม่บอกหรอกมึงโอเพิ่งมาติดตามช่องชาวเรา
กูก็ไม่ได้ติดตาม
เดี๋ยวค่อย เด้งไปตอนกินมนนมสดอีกทีแล้วกัน
อุ้ยน้องหน้าคล้ายทาทาเลย นี่กล้องเยอะมากเลย
ทำ challenge 344ก้าวนะคะทุกคน
เฮ้ยอยากเข้าด้วยคน
คุณอหนึ่งอสอง
สวัสดีค่ะวันนี้อหนึ่งลืมอ่านแชทกลุ่มค่ะ
อหนึ่งค่ะ
แล้วเราอยู่คนเดียวจะอยู่ได้อย่างไร
เฮ้ยกูอหนึ่งนะ
ขอโทษ
<laughs> เราทำ challenge
มึง
อันนี้ไม่แน่ใจว่าขึ้นมาขั้นที่เท่าไหร่แล้วนะ แต่ว่าวิวก็เริ่มจะสวยแล้ว ทุกคนอาจจะเห็นในแบบซีรีส์อะไรนะหมอเป้งอะที่แบบว่าวิวสวยๆรักฉุดใจก็เดี๋ยวเราจะไปสัมผัสวิวนั้นกันนะ
รักชุดใจ
ตอนแดดร้อนๆเหนื่อยมาก
ตอนนี้เรากำลังจะไปสวรรค์กัน
นี่คุยเรื่องกฎกันแล้วเหรอ
อันนี้เรามาผิดทางกันหรือเปล่าคะเนี่ยไปสวรรค์เนี่ย
ทำไมทางสวรรค์มันยากลำบาก
คนเงียบ
ระวังหัวโขกด้วยนะทุกคน
ทอ
พอเล็กน่ารัก เทพสายฟ้านะคะทุกคน มันต้องตี3 ครั้ง
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่ที่มนนมสดสาขาเสาชิงช้านะคะ สาขาแบบ original สั่งแบบว่าของเยอะมากทั้งหมดนี้315 บาท
ก็คุ้มอยู่
ค่ะก็คือมีนมหวาน นมจืด นมชมพูน้ำมันชันมะนาว แล้วก็ขนมปังปิ้งนะคะ ค่ะทุกคนเดี๋ยวเสร็จอันนี้เราก็จะไปโบสถ์คอนเซปชันกันนะคะ เดี๋ยวหนึ่งสองสาม
ไม่หนาวจริง
ทุกคนค่ะเราไม่ได้หนาวเลยค่ะ
ไม่ได้หนาวจริงๆอะ
เราไม่ได้หนาวเลยค่ะเรา
หน้ามาดูหน้ามาแล้วเขาไม่ได้หนาวจริงๆทุกคนแบบไม่ได้หนาว
ไม่ได้หนาวเลย คือแบบทุกคนอากาศดีมากอากาศร้อนมากไม่ได้หนาวเลยไม่ได้หนาวเลย
ไม่ได้หนาวจริงๆอะ
ก็คือไม่ได้กดดันเอ็กซ์เลยนะคะแต่ว่า
คือดูหน้ามาปลิวไปหมดแล้วทุกคนได้ไหนไม่ได้หนาวจริง เฮียกู
ค่ะทุกคนเมื่อกี้เราไม่ได้ถ่ายก็คือเราไป โบสถ์คอนเซปชันมาแต่ว่ามันไม่เปิดตอน6 โมง 6 โมงครึ่งนะคะ เพราะว่ามีมิสซาเดี๋ยวจะมีมิสซาตอน6 โมง 6 โมงครึ่ง
เมื่อกี้ไปถ่ายโบสถ์คือที่นึงของปันปันมันเป็นโบสถ์
แล้วก็ ไปโบสถ์อีกที่หนึ่งมาด้วย คือระหว่างทางเข้ามันเป็นชุมชนนะทุกคนแล้วก็แบบ แล้วก็เสียงดังมากไม่ได้ แบบว่าชุมชนแออัดมากนิดนึง ก็ตอนนี้เรากำลังเดินกลับกันนะคะ ก็ไม่ได้เข้าโบสถ์สักที่เพราะว่า
ของแม่กูคืออยู่กับไฟฟ้าหรอ
เปิดดึก
เปิดดึกๆเลยมีมิสซาวันนี้สำหรับใครที่อยากจะมาโบสถ์ก็ศึกษาวันให้ดีนะคะ แล้วก็มาได้
ใช่ค่ะ
นั่นแหละค่ะ
คิดว่าไปโบสถ์ใกล้บ้านน่าจะดีกว่า
ใช่
ใช่ค่ะอย่ามาเลยค่ะ
เพราะว่ามันเป็นโบสถ์แนวชุมชนอ่ะทุกคน
ชุมชน
ใช่ก็เหมือนจะเป็นการรบกวนที่ชุมชนด้วย ถ้าเกิดว่าแบบไม่ค่อยได้มา
ก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าอาจารย์จะให้เรามาทำไม
ให้มาทำไม
ค่ะทุกคนก็ตอนนี้เรากำลังจะเดินกลับไปป้ายรถเมล์ที่เรามา
มาทำไมก็ไม่รู้
แล้วก็หาทางกลับบ้านกันนะคะทุกคน
หาทางกลับบ้านอีกแล้วหาทำ
ปิดคลิปที่นี่เลยดีไหม
ปิดเลยปิดเลย
ค่ะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมช่องmootangนะคะ
ไม่ไหวแล้ว
แบบว่า มีคลิปหลายคลิปมากที่จะตัดให้ทุกคนได้ดูกัน แล้วก็คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะ ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะคะ บ๊าย
ขอโทษที
แล้วก็อย่าลืมไปติดตามชาวเราได้ที่ตรงนี้เลยตรงนี้ตรงนี้
บาย ตรงนี้
เฮ้ยทุกคนคือเราไม่รู้ว่าไอคลิปนี้จะออกก่อนไหมแต่ถ้าสมมติว่ามีน้องคนไหนดูก็อย่าลืมมางาน
เดี๋ยวเด้งให้
Open House มสวประสานมิตรแล้วมาดูหนังเอกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ แบบตั้งใจทำกันมากจริงๆนะคะ ค่ะ บ๊ายบาย ชอบก็อย่าลืมกดไลค์
กดโอ้ยกูเกลียดคำพูดนี้จังเลย
แชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
ใคร
บ๊ายบายปิดคลิป
กระดิ่งกระดิ่ง
ดีดีดี บ๊ายบาย ทุกคนทุกคนคะเมื่อกี้
เมื่อกี้
ขึ้น รถเมล์ผิด
ค่ะ
เราเกือบได้ไปแบบว่าที่ไกลๆแล้ว
เราเกือบได้กลับบ้านกูแล้วอ่ะ
หมอชิด2อ่ะไม่ใช่หมอชิด
หมอชิด2ไม่ใช่หมอชิดนะคะทุกคน มันเป็นแบบว่า
11
ไกลๆหน่อยอ่ะเออนั่นแหละกำลังจะเปลี่ยน
ไม่ใช่ BTS นะคะทุกคน
กำลังจะเปลี่ยนรถเป็นสาย3นะคะทุกคน ค่ะทุกคนป่านนี้ยังไม่ได้กลับบ้านเลย เพราะว่าเรา
ทุ่มหนึ่งแล้ว
เมื่อกี้คือนั่งรอรถเมล์เว้ย รถเมล์สาย3คือตอนแรกขึ้นผิดใช่ปะก็จะไปรถเมล์สาย3ไปแบบไปลงหมอชิดแล้วก็เดี๋ยวต่อ M ต่อ B ไปกลับบ้านใช่ไหม ปรากฏนั่งรอนานมากสาย3ไม่มาบ่นประมาณเกือบชั่วโมงอ่ะ ทีนี้เราก็เลยตัดสินใจนะ คุณป้าบอกว่าตรงเนี้ยตรงแม็กอะตรงมาร์เก็ตดุสิตอะมันมี สายที่จะไปอนุสาวรีย์นะ มันเร็วกว่า เราก็เลยตัดสินใจเดินมา แล้ว ตอนที่เรา เฮ้ยเฮ้ยขึ้น
ไปอนุสาวรีย์ไหม BTS อะ
ไป BTS อะไรนะคะค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังจะได้กลับบ้านแล้วนะคือแบบรู้สึกว่าการขึ้นรถเมล์เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากอยากกลับบ้านที่สุด
ขึ้นรถเมล์แล้ว
กูทำใจ
จะได้ขึ้นรถเมล์อะ ก็ไปเจอกันตรงแบบว่าถึงบ้านเลยนะคะทุกคนแบบเหนื่อยไม่ไหวแล้ว คืออันนี้ปิดคลิปแล้วก็แบบโผล่มาอีก
ปิดคลิปเลยนะ
ปิดคลิปไปแล้ว
เป็น special คลิป special ใน special อีก
special ที่ไม่คิดว่าจะเกิด
special
จริงๆ บาย